กูไปหา blaze rod จำนวนมหาศาลแล้วครับ ไอ้นี่ให้ทุกคนดีกว่า
อะไรหรอ
ครับของดีแบบเบิ่ม
เชี่ย ถึงเวลาแล้ววะ
Nice
เราจะเป็นไทยแล้ววะทุกคน
ๆแต่มหาศาลนี่คือแบบไม่รู้เสร็จเมื่อไหร่อ่ะน่าจะไม่ใช่วันนี้ แม่งน่าจะต้องใช้เยอะ
อ๋อมันไม่ต้องใช้เวลา
เสร็จละ
เร็วยังอ่ะ
เกมโหมดชัวร์
เดี๋ยว
เฮียหมดเดี๋ยวกูเสกดิรอเฮียเดี๋ยวกูเสก
อ่า บอกไม่ได้ดิยังมีแอดมินเฝ้าอ่ะดิแอดมินแบบพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันเดินมาเฝ้าเลย
เออ
พรุ่งนี้พี่เมื่อวานพี่ game mode หรือเปล่าครับ
ฟ้องอะ
น่าจะใช้ game mode อยู่หรือเปล่านะ
เมื่อวานตอนตีสี่สี่สิบเก้านาทีสามสิบหกวินาทีโฟฟิลูส game mode หนึ่ง game mode ศูนย์นี่คืออะไร
พี่ทำอะไรหรอ
เฮียแอดมินแอดมินจี้อย่างนั้นเลยกูแบบเชียไม่ได้
บ้าจริง ผมโดนมดกัดนะ แบกิว
นี่แบกิวตอนเด็กพี่เชื่อนะเว้ยว่าเป็นเรื่องจริง
ผมก็เชื่อ
ที่พูดถึงเรื่องอะไรแบ็คคิวคือเรื่องจริงต่างหาก
เออพูดเรื่องจริงพี่ เขาเนี่ยแหละคือโจโฉของต่างประเทศ
เจ้าโชว์คลาสสิก
พอรู้ว่าเป็นเรื่องไม่จริงก็แบบเชี่ย โกหกกันทำไมอะ
เฮ้ยมันจริงอะไรเฮ้ย
เรื่องจริงแท้พี่ ผม
not true man
confirm ได้
เขากินหนอนต่อหน้าต่อตามันจะไม่จริงได้ยังไง
<gasps> พี่พุก ผมเจอพญามด
ไปดิพยายามมดเข้าไปดิ
เพียโบ
เนี่ยเข้าไปข้างในดิ
ไอ้เต้มึงทำเฮียอะไรที่ไหนนี่มันลางมดไอ้เต้กูแพ้มด
ใช่ พญามดพี่สู้ว่า
แพ้หมด
แพ้มดเต้ไอ้เต้ไอ้เฮีย
แพ้หมดเฉยเลย
แต่พี่โดนกัดทีเดียวพี่ตายนะ ดูดีดูดีพี่ดี
อ
อีี
เออ
ฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยวกูเก็บเลย
เต้กูลองที่ขุดขุดขุดดูดิเสียงมันแบบ เฮ้ยขนลุก
เฮ้ย อะไรวะ
ไอ้เต้กูขุดถ่านไม่ได้มึงดูดิโคตรน่าสมเพชมึงดูที่ขุดกูดิ ขุดถ่านแล้วได้เนี้ยแล้วกูต้องเอาไปเผาอีกเอาถ่านไปเผาถ่านนี่โคตร เออมันมีครั้งหนึ่งพี่เคยเล่นในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเว้ยแบบมันเพิ่งเปิดใหม่อ่ะ แล้วพี่มีที่ขุด
อ่ะ
silk touch เว้ยแล้วก็ ขุดไอ้เหี้ยบล็อกถ่านเนี่ย ซึ่งปกติเขาจะต้องเป็นเติมแบบห้าสิบทูเพื่อจะได้เป็น protect มาเว้ยบล็อกเนี่ย
อ่า
แล้วพี่ก็ขุดมาแล้วก็ได้มาเลยเว้ยฟรี
โอ้เอาเรื่อง
ๆแล้วกูก็ได้แบบ protect ฟรีเต็มไปหมดอ่ะแจกคนอื่นเขาไปทั่วเลยอ่ะ
กูจะต้องมี mending ด้วยใช่ปะอาวุธเจอะ
ใช่
มัน mending หรือ unbreaking วะ
Mending คือการที่ทำให้อาวุธทำให้ อี พี มึงอ่ะจะเข้าไปที่อาวุธซ่อมอาวุธ
แล้วมันใช้กับอาวุธได้ใช่ปะ
ได้
แล้วก็ unbreaking ใช่ปะพี่บุ๊ค
ใช่ครับ ถ้าให้ดีก็มี Unbreaking สามเอ้ยเจไดถ้าเจไดผสมแล้วอะเจไดเอาสมุดผสมสมุดก่อนนะ
ยังไงอะ
เพื่อมันประหยัดเวลอ่ะอ่าตอนนี้จะได้ผสมไปแล้วกี่รอบ
เป็นผสมไปแค่ mending อย่างเดียว
mending อย่างเดียวอ้าวเอาดาบเปล่าผสมเป็น mending เหรอ
ใช่พี่มันต้องแบบว่าผสมให้ทุกอันมันอยู่ในสมุดเดียวกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือถ้าให้ดีก็คือ เราจะเอา ของ base เราไป enchant แบบปกติก่อนแล้วก็ ตีตีแบบเออแล้วก็ผสมสมุดหนึ่งเล่มหนึ่งครั้งปกติแล้วหลังจากนั้นก็คือเราจะเอาสมุดหนึ่งเล่มรวมกับสมุดอีกเล่มหนึ่งแล้วค่อยมาตีกระดาบเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้สองแถวมาฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อ๋อ
มันเป็นเทคนิคการตีเพื่อประหยัดเลเวลเฉยๆแต่ว่าไม่ได้สำคัญอะไรเพราะกูมีนกที่นี่แล้วกูแบบโซโล่แบบ
เหี้ย
โคตรโหดอะเป๊ะ
เหี้ยง่ายเลยเหรอชีวิตดี
ไม่เลยพวกมึงแค่มีเข่าโชว์หนึ่งอันน่ะ มึงก็สามารถมีได้แล้วเว้ย
นั่นแหละปัญหาพี่
โอ้เอาเรื่อง
<laughs> อันละปัญหา
นั่นแหละปัญหาเลยเขาโทรเนี่ยไม่เจอสักที
เนี่ยกูบินบินแป๊บเดียวกูได้ diamond มาสามสิบเอ็ดอันน่ะ
เฮียอย่างเอาเรื่องอ่ะ
อย่าง <laughs> อย่างเอาเรื่องเนี่ย
โอ้ยเฮียเอ้ยเจอโจทย์ ซีเซเพน เจระวัง โอ้เช้า
เหี้ย เอาเรื่องครับว่าชอบ
เยี่ยมาสู้
ก็เผื่อตอนนี้เราโดนตีไม่โดนทีเดียวตายแล้ว
ลองมาเจ
<laughs>
Nah, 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 I'm good bro.
เฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากเลยไอ้ยฝากฝากเก็บพวกนี้หน่อยดิ
อ๋อได้เลยพี่
<laughs> กูนั่งคัดขยะนานมากแล้วเนี่ย โอ้
โอ้ เฮียเอาเรื่อง
ไอเจ game mode ไอเจ game mode
เอาเรื่อง
เฮียเราเข้าสู่ยุค กระดูกมังกรแบบเต็มตัว
ดีใจมาก
เฮียเอาเรื่อง
ถ้าเรามีไข่มังกรนะมันเราสามารถแบบ เลี้ยงมังกรได้ด้วยนะ
เชีย นักรบมังกร
แต่ขี้เกียจไอ้ มันตัวใหญ่
ๆทำ
น่าสนใจมาก
มันฆ่ามันมันฆ่าแล้วได้อะไรพี่ไอ
ทำ
ไอเฮียหนังเงือกเนี่ย
ถ้าเราได้มันจะได้สิ่งที่เรียกว่ามันจะได้เกรดสีรุ้งซึ่งเราไม่ได้ใช้แล้วล่ะแต่ว่าอยากให้เก็บ
อ๋อ
prismarine crystal
ขึ้นมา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดู
อยาอยาอยา ไม่สู้ในน้ำไม่สู้ในน้ำ กลัว
มีสีก็น่าจะได้โอเคแล้ว
หน้าตาเป็นยังไงพี่มันมันชื่ออะไรนะขออีกทีหนึ่ง
prismatic
อ๋อเจอละ
เอ้ย prismarine crystal
ที่มันเป็นสามเหลี่ยมอะเตะ
ไม่ไม่ไม่ใช่สามเหลี่ยมแบบฉาดอะสามเหลี่ยมฮะ
กลมๆปะ ใช่มันจะคล้ายกลมๆปะ
อ่าจะกลมๆสามอัน
เออ กลม
อ่าใช่ไหมเออ
ใช่ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
หือแม่มึงดิ โอ้กูโดนลุมกูโดนลุมกูโดนลุมไอ้เหี้ยปูปู
ลาก่อน
บ้าจริง
Rest in peace brother
เอากูขึ้นไปทีขอร้อง โอ้โห what's up what's up ฮ่าฮะ ไปดีกว่า อย่าไปยุ่งกับแม่งเลย อ๋อโอ้ยเฮีย sea serpent ตัวจิ๋วไอสัตว์มาอยู่เฮียแถวนี้เนี่ย มึงมาทำอะไรแถวนี้ หืม อ๋อโอ้ยเฮียว่ายเร็วสัตว์ นี่กูหนีไม่ได้ดิโอเค ลาก่อนพี่
อืม
<laughs>
อุ้ยอ๋อนี่ไงศิลาที่พี่เพิ่ง
เนี่ย
สงสัยว่ามันหาจากไหน
เนี่ยศิลาผม drop ไว้ในกล่องละ เอาจริงเหรอพี่
<laughs>
<laughs> เอาจริงเหรอพี่ โอ้ยจะตายเลยพี่
ไอ้เต้
โอ๊ย ตายสิควาย
ควบคุมตัวเองไม่ได้
โอ้โหตัวไม่ได้ ฉันคุมตัวไม่ได้คุมตัวไม่ได้
อ้าว
ตายแล้วพี่มาตายละ เฮ้ย อ๋อ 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 สวัสดีพี่
โอ้ my god อ่าค่อนข้างหน้าตาน่ากลัวอยู่นะ เต้ดูดิกูมีแบบ Advanced Rune Reader ในสิ่งที่มึงเอามา
What คืออะไรวะเนี่ยพี่ชาย
เหี้ยกูไปไหนแม่งสว่างหมดเลยดูดิ
เฮ้ย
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 พี่จะฆ่ามันเสร็จปุ๊บใช่ปะพอมันตายมึงช่องเก็บของว่างเยอะปะ
ไม่เยอะพี่
ไม่เยอะเหรอ ไอ้เชี่ยธนูเหลือแค่สิบเจ็ดลูกแล้วอะ
ผมขอทิ้งของก่อนของที่ไม่จำเป็นอะ
เออ ระหว่างระหว่างนี้มึงมึงทิ้งไปเลย
เอาวะเอาวะโซโล่วะโซโล่วะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้ ตกใจ เกิดอะไรขึ้นพี่ทิ้งของอยู่
เฮ้ย ไอ้เต้
อุ้ยตายแล้ว
ลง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 
ของกากปะอีกขวดไอพี่ยัดมาเลย
โดดลงน้ำเต้
พี่พุก มาลาดิโม ลากอเออโอ้โหเหลือสอง
ได้ได้เพชรมายี่สิบสองเมตรเต้คุ้มปะ
เต็มเต็ม ผมได้เพชรมาเจ็ดเจ็ดอันพี่เจ็ดอันเฮ้ย โดนพาตัวโดนพาตัว โอ้โห เฮียส่งไปถึงส่งไปถึงที่เลยวะ
<laughs>
ดึกดึก
มึงใกล้ตายเหรอ
เออใกล้ตาย
ไม่หิวอ่ะ
ไม่มีหิว
นี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย พี่ชาย
ไอ้เต้
ทำอย่างนี้ทำไมพี่
ทำไมมันไปตีมึงว่ามันรู้ว่ามึงเลือดน้อยแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเต้
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้เต้ชิบหายละ
พี่พุก
กูไม่มีที่อุดหูเต้ โอ๊ยโอ๊ยไอ้เต้ไอ้เต้
ติดสัตว์ติดสัตว์อีกแล้วติดสัตว์อีกแล้วติดสัตว์อีกแล้ว
ไอ้เต้ช่วยกูด้วยเต้ไอ้เต้ช่วยกูด้วย
ผมจะไปตีมันเองพี่
ไอ้อุดหูตีกูด้วย
พี่พุก
ช่วยกูด้วยกูคังแล้วเต้ไอ้เต้กูไม่ไหวเต้กูกูไม่ไหวเต้เต้กูจะตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยมองไม่เห็นไอ้เหี้ย หน้าชมพูไอ้สัตว์ไม่เห็น
รอดยังอ่ะมันตายหมดยังอ่ะ
ตายหมดแล้วพี่ผมฆ่าหมดแล้ว
ไอเต้มี sea serpent อยู่ตรงนี้ด้วยเต้
รับผมหน่อยพี่ ไป let's go กูตาย อุ้ยพี่พุกพี่พุกไอ้ไบพี่
ฮะ ชิบหายละ โอ้เหี้ย โว้ย ของที่กูตายเลยสัส ไอเต้อยู่ปะ
มาแล้วจื้อ
เต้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 เดินมาดิเต้เดินเต้เต้เต้ เต้ลองเดินมาไอเชี่ยเต้ไม่ต้องเดินมาดีกว่าเต้ไม่มีเพจในตัวใช่ปะ
อ่าไปไปเลยพี่ไปเลยไปเลย ผมเห็นแล้วผมเห็นไกลๆเยอะ
ไม่ drop โอ้ย drop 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 drop
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ได้มาแล้วหนึ่งอัน
เชีย คืออะไรวะ
เฮียที่ที่ที่ดีว่ะ จดจดจดไอ้นี่ก่อน
มาดิ เชีย โคตรเท่พี่พุกจับไอ้ไว้มาว่ะ เอาเรื่องจัดอะ เฮ้ย
Sea storm! Birds of prey!
โอ้ my god
<laughs> ทุกครั้งที่นางจะออก เยี่ยนกกระยางเหรอพี่
เอาหากินในกลางทุ่งนาเลยพวกเนี้ย
เชี่ยนกเชี่ยนกสีทองไอ้สัตว์โคตรเท่อะ โอ้ โอ้ย ไอ้เหี้ย combo กับ skeleton อะ เฮ้ยหนอนพี่หนอน
มึงเลี้ยงหนอนเหรอ
ผมกดโยนเอาปะในไข่อะนะ
เชี่ยแต่กดโยนแล้วออกเลยมันจะเป็นยังไงวะแป๊บนึงนะ
นั่นดิมันจะบ้านจะไม่พังใช่ไหม <laughs> เฮ้ยมึงมึงมึงกูกลัวผมออกจากบ้านไปดิ
มันคงไม่ทำอะไรหรอกเต้
แต่มันไม่เห็นตามผมเลย เฮ้ยเฮ้ย มันโตแล้วพี่
ฮะ
มันเริ่มโตแล้วพี่
มันมันรู้สึกแปลกๆแล้ววะ
มันมันมันเริ่มโตแล้วพี่
ไอ้เชี่ยมันต้องมีเนื้อหมูว่ะเนื้อหมูเพื่อที่จะทำให้มันเชื่องแล้วเรามีแต่เนื้อวัวไอ้เชี่ย
สลามอะลัยกุม ไอ้ยี่นี่เสือกแดกเนื้อหมูอีก เฮ้ยมีปะหาหนึ่ง เฮ้ยเจอเจอเจอ
ไม่มีเต้หมู
ครับเชฟครับเชฟ มันลง
เร่งแล้วนะครับไอ้เต้มันโตขึ้นอีกแล้วหมูมาเต้หมูมาหมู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 
นั่งไงนั่งไงนั่งไงผมย่างอยู่พี่เตาแรกเตาแรก
ถ้าเกิดมันโตมึงเอานี่ให้มันนะ แล้วก็คลิกขวา เรา เอ้ยเอาเอามาให้พี่ก็ได้พี่พี่ทำเองพี่ทานหมดเติมถ่านที่เติมถ่านที่
ถ่านเยอะอยู่พี่เติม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 
เติมเติมถ่านไอ้เตาเนี้ยเตาเนี้ยเตาเตาเออที่สาม
ตอนไหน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 
เนี่ยเต้แล้วมึงเลี้ยงหนอนแล้วมึงจะขี่หนอน
ไม่รู้พี่ก็ผมผมกดผมคิด
มึงจะขี่หนอนหนอ
ผมคิดว่ามันเดี๋ยวว่ามันมันมันจะกดวางแต่มันกดปลาเลยอะผมไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ด้วยซ้
เต้จะขี่หนอ
ำเย้กูขี่หนอนว่าไอ้เหี้ยกูมีหนอนขี่แล้วทุกคนสลามยังไม่โตใช่ไหม
มันจะไม่พังบ้านเราใช่ปะเต้ เฮ้ยตัวยังเล็กอยู่เลยน่ารัก พี่เริ่มแล้วรู้ถึงความอันตรายแปลกๆได้แล้ววะ
หกพี่หกป้าจะระเบิดวะเฮ้ยได้วะ <laughs> น่ารัก
ออกมานี่ลูกออกมานี่ออกมานี่
ออกจากบ้านไปดิเฮีย เฮ้ยมันติดว่ะไม่ยอมพี่มันชอบอยู่ข้างล่างวะ
เฮ้ย มานี่
ไปดิ
ขึ้นมานี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันไม่ไปพี่เอ้ยไปแล้วไปแล้วกำลังกำลังกำลังขึ้นไปกำลัง ไปอยู่ไปอยู่พี่ไปอยู่ไปแล้วไปแล้ว เอาออกจากบ้านไป ขึ้นไปอีกเออ
เฮ้ยโคมโคมโคมออกมาออกมาน้องน่ากลัวไปอยู่บ้านกูก่อน
<laughs> จู
เลี้ยงหนอน
เฮ้ยพี่มันหายไปแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ <laughs> ใครจะไปรู้ว่ามันจะออกมา
<laughs>
ใครจะรู้มันออกมันจะออกมาไปกี่วะ เอายังมุดหน้าบ้านแล้วชิบหายแล้ว เอาไงดีเนี่ย <laughs> เอาไงกับมึงดีเนี่ย
ลอนบอลบาลอนนะไอ้เหี้ยวันนี้กูเจอมูหลาดกลางอะโคตรกากเลยไอ้เหี้ยเหยียดแม่ศูนย์แปดไอ้สัส
มูหลาดโคตรโยนอ่ะ
มาถึง
แล้วแม่งเจอบอลบาลอนกูไอ้เหี้ยแพ้แล้วตัวนี้กูเล่นไม่เป็นด้วย
เชี่ยจบ
เหี้ยสวยสวยสวย
จบ จบหกหกไปเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยซิลมาไอ้แม่เย็ดซิลแม่งมาช่องแทงช่องแทงช่องแทงเว้ยไอ้เหี้ย
ก๊อฟแก๊งเลยดิก๊อฟ
เอ้า
เฮ้ยเวทแกงแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ซัพพอร์ต
เชี่ยสูตรไหนวะเนี่ยไอ้ไบร์ท
โอ้ยเฮียก๊อฟเล่นเมดไม่แก๊งพ่อตายเฮียฟาร์มแต่คลิป
กูไม่ได้เล่นเมดไอ้เหี้ยกูซับไอ้สัส
เหี้ยมันมีการเวทไว้ก๊อฟ
ก๊อฟพูดอย่างงี้ โอ้โหไอ้เฮียก๊อฟไอ้เฮียก๊อฟเล่นซับไปทำคลิปคนเดียวไอ้น่าเกลียด
มอนใส่ชุดเกราะ
ไลออฟ ไลออฟแม่
แถวเนี้ย
เออใช่ป่ะมอนแม่งมีชุด
มึงอะไรออฟไอ้สัตว์
เออ
เกราะตลอดเลย
ไลเฟิร์นไอ้เหี้ยเย็ดแม่เอากูไม่หยุดเลยเด็ก
ท่าเฮียตู
เออเอา
เหี้ยโมแพ้เลยไอ้เหี้ยมีไอ้เหี้ยไอ้ด้าสิกตัวในโคตรลูกตุ้นเลยตัวเหี้ยในไอ้สัตว์
อาญาไอ้เฮียก๊อฟเล่นอาญาน่าเกลียดไอ้สัตว์
ไม่ใช่
พ่อมึงกูไม่ได้เล่นที่อะไรที่มึงพูด
ไอ้ไอ้ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยก๊อฟสิ่งอย่างเดียวเลยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไอ้ก๊อฟเล่นโตโร่ไอ้สัตว์
โตโร่โตโตโร่นะโตโร่โตเกียวนะ
ไอ้ก๊อฟเล่นไอ้ตัว ตัวมันชื่อว่าอะไรนะโตโร่เหรอ
โตโร่โตโร่
โตโตโร่โตเกียวนะ
โตโร่ไอ้วัวนะวัวนะ
ไอ้วัวไอ้วัวที่มันพุ่งมาชนน่ะ
เอาเรื่องเอาเรื่องก๊อฟตัวนั้นแบก
กูกล่าว
โอ้ยหยุดแม่เลยชิบหายเหี้ยโตโร่กูเอาไอ้สัตว์โตโร่กูเอาไอ้ก๊อฟ
อืมไอ้สัตว์เอาไม่ได้ดิ
ก๊อฟมึงได้ ก๊อฟมึงได้บอกเลยเหรอมึงทำอะไรมา offlane แล้วเป็นควยเลยไอ้ควายเย็ดแม่มึงเก่งมาก
สิ่ง เออ เออเอาแม่ง
อืมไม่ได้พอดีสัส
มั้งไอ้เด็กเหี้ยจะลงมาช่วยมึงทำเหี้ยอะไรมึงกากไอ้ควายโง่
เออดีเฮีย
ไม่อยากเข้ามาเรื่องไงวะ
นี่จะเข้าไปยิงนี่เพื่อน
หนึ่งสิ่งที่กูชอบแบบ อาร์วีมากเลยกูเข้าไปทุกทุกเกมแม่งมีต้องมีคนด่าทุกเกม
สวยสวยสวย
ลูกกะหรี่เหี้ยเล่น
ไอ้ไบร์ท skin หมู
เ
โง่
หมู
เออหลี
ออเอาแม่งดีอ่ะ
ๆเย็ดแม่ด่ากูนะไอ้หน้าหีเวตายก็คิวไปสองไอ้เหี้ยตายสามเหมือนกูอะไรกะหรี่เหี้ยด่า
ไป
offlane ทำหีอะไร เก่งมากมั้งเลยไอ้เหี้ยควายไปตายไปโง่กูไม่ช่วยแม่งด้วยกูโยนเกมนี้กูบอกเลยกูมาลดแรงไอ้เหี้ย เพราะกูมีบัตรกันดาว
เฮ้ยกูถามเฮ้ยกูถามไปก๊อฟก่อนเฮ้ยกูถามไปก๊อฟก่อน
มึงถามเพื่อน
เพราะกูมีบัตรกันดาวคุยเลยไอ้สัตว์กูไม่สนใจหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็บอกถามกูก่อนเพื่อนถามกูก่อน
ก็บอกแล้วกลัว
กูไม่ไปกูไม่ไปแก๊งด้วยไอ้หน้าหีสัตว์กูมาเพื่อนกูมาเอาก๊อฟ
มึงไปไปไป
เขาบอกเอ้า มึงชวนกูไม่ใช่เหรอวะ
ไปกูจะตายไอ้เหี้ย
บัตรโดนตามเหมือนกันเต้
เอ้ยก๊อฟไม่เข้าว่ะโอ้โ
อ้
โอ้เหี้ยอะไร
หเหี้ยแม่
าวไอ้ก๊อฟ
ก๊อฟถอยก๊อฟถอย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 แต่ป่าป่าด่าป่าด่ากูอีกเย็ดแม่
ไอ้ก๊อฟไม่เข้านะไอ้ก๊อฟนะก๊อฟไม่เอาเรื่องนะ
เอ้าเซิร์ฟหลุดเหรอ
ป้าไอ้เหี้ยดูชื่อแม่งโคตรควายนิ้วอ่ะนิ้วอ่ะสวินลิ้นอ่ะสจันพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> วิวไอสวินนิวสัจจัน
ไอ้เหี้ยชื่อแม่งโคตรมันยาวอ่อนเลยไอ้เหี้ย